Can run only two leg เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้แค่2ขาเท่านั้น เอ้ยยังไง2ขาคือยังไง อย่างน้องอีมูเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้านกอีมูนะเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าว soomnyvivii วู้ฮู้เรากลับมาอยู่ในการตามหาสัตว์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูคราวที่แล้วนะเราหาไปที่ Wetland ใช่ไหม Wetland เนี่ยตัวที่เรายังไม่เจอนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Gharial เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนตะโขงอะทุกคนพี่ปังก็ไปหามาจนเจอนะคะแต่ไม่ได้อัดมาให้ดูกับอีกตัวหนึ่งนะคะในทะเลทรายไม่ใช่อีกตัวสิอีก2ตัวเลยนะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็นซาฮาราชีต้านะคะกับนี่ Wild Bactrian Camel เป็นอูฐนั่นเองค่ะอูฐป่า ซึ่งน้องสองตัวนี้หายากมากแต่เราก็หามาให้ทุกคนดูจนได้ค่ะมาวันนี้เนี่ยเราจะไปกันที่นี่เลย ว้าว มาเราไปดูกันดีกว่าแดนใหม่อุ้ยแดนจิงโจ้ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้นะคะเป็นที่ที่แบบดูรกร้างรกร้างใช่ย่อยนะ ไหนดูซิเขามีตาสัญลักษณ์ให้เราทำเหมือนกันนะทุกคนเป็นตาสัญลักษณ์จิงโจ้นะคะ ซึ่งเขาได้บอกเอาไว้ว่า Outback นี่นะคะจะเป็นพื้นที่รกร้างในทวีปออสเตรเลียนะคะทุกคนจะอยู่ใจกลางทวีปเลยนะจะมีความเป็นทะเลทรายนิดๆแล้วก็จะมีสัตว์ที่แปลกๆอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตรงกลางเนี่ยจะค่อนข้างแห้งแล้งเลยนะทุกคนแล้วก็มีสภาพอากาศที่คล้ายทะเลทรายนะคะเพราะว่าความชื้นเนี่ยเข้ามาไม่ถึงเพราะว่าเขาจะอยู่ห่างจากทะเลมากๆเลยโอ้ตรงนี้เราก็ติดทะเลอยู่นะเอาไม่จริงไม่ใช่มันเป็นแบบเป็นแบบสมมุติขึ้นมาไง ว่าแล้วเราก็มาตามหาสัตว์ทั้ง14ชนิดในนี้กันดีกว่าบอกเลยว่าเราจะได้มีความรู้กับสัตว์พวกนี้อย่างแน่นอนตัวแรกที่เราเจอจะเป็น Earthworld Lizard ไหนดูซิ ใช่หรือเปล่า อู้ เป็นตัวใหม่นั่นเองค่ะทุกคน เขาบอกว่ามีแนวโน้มที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะทุกคนอย่างที่เขาแบบบอกไปว่าใกล้ถูกคุกคามอะไรอย่างเงี้ยมีแนวโน้มว่าจะถูกคุกคามในอนาคต ไปต่อไปอันนี้เนี่ยเหมือนหมูเด้งนี่คือตัวอะไร Northern Hairy Nose Wombat เขาว่า Wombat เป็นสัตว์ที่น่ากลัวปะ เหมือนเจ้าตัวของ Tasmania เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งค่ะมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะทุกคนโอ้โห ต่อไปก็จะเป็นตัวของเจ้า Grey Kangaroo นะคะตัวนี้นี่ก็ไม่ได้ใกล้สูญพันธุ์อะไรนะดูจากบนหัวเขาที่เป็นตัวสอนสีฟ้าเนี่ยเขาก็บอกว่า มีความกังวลน้อยที่สุดเป็นยังไม่มีแนวโน้มว่าจะสูญพันธุ์นั่นเองค่ะแสดงว่ายังมีเยอะอยู่แต่ก็ต้องอนุรักษ์นะทุกคนนี่ตัวนี้เขาเป็นตัววอลเลบีนะเอ๊ะทำไมเขาคล้ายกับจิงโจ้จังเลยและน้องเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยเลยนะคะเราก็เลยต้องอนุรักษ์กันไว้หน่อยนะทุกคนโอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Okay.
ตัวนัมแบทนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์ละ นี่มีงูอีกชนิดหนึ่ง อยู่ใกล้ได้ไหมเนี่ย เป็นไพทอน เป็นไพทอน นี่เจ้านกอีมู ว้าว ป่วยด้วยนะเนี่ย เจ้านกอีมูเนี่ยป่วยด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าแคนการูนี่ก็ป่วยเหมือนกันนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเอาไปรักษาดีกว่า ไปรักษากัน เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็ใกล้ถูกคุกคามแล้วนะคะ เป็น Barrel Range Dragon เอ๊ะ แล้วตัวจริงๆของเขาจะเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปให้ดูกันหน่อยดีกว่า ว้าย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 จะกัด จะกัด จะกัด ค่อนข้างดุเลยทีเดียว มีลาวา ยังไงนะ ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนตอนนี้เราอาจจะโดนแบบว่าฆ่าตายได้นะเนี่ย เราต้องทำยังไงอะ พี่จะทำยังไงกับสัตว์พวกนี้อะ พี่ไม่อยากให้พวกเขาตายอะ โอ้ยลาวามาเต็มเลย เอาน้ำฉีดได้ปะ เอาน้ำฉีดได้ไหมอะ อุ๊ย โคอาล่า โคอาล่า โคอาล่าจะตายไหม โคอาล่าใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยทุกคน อ่ะ พี่ถ่ายก่อน อุ๊ย โคอาล่าก็ดุอยู่ใช่ย่อย นี่โคอาล่าหนีมา หนีมาลูกหนีมา ไม่ ไม่ ไม่อย่ากัดฉันสิ ฉันมาช่วยนะจ๊ะนี่ ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันดับไฟได้ไหม ดับไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้คือแบบภูเขาไฟระเบิดหนักมาก แล้วไม่ได้ระเบิดแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะคะ ตอนนี้คือแบบระเบิดไปทั่ว เราอาจจะต้องช่วยเหลือสัตว์นะคะ ด้วยการวิ่งหนีเข้าที่ร่ม เดี๋ยวพักรักษาพวกสัตว์ที่ไปเก็บมาก่อนนะทุกคน นี่แบบนี้ใครที่แบบว่าอยากมาช่วยเหลือสัตว์ก็มาช่วยได้นะ พี่ปังก็จะเล่นไปจนกว่าจะจบเนี่ยแหละ พี่ปังก็ชอบ ค่อนข้างชอบเลย เฮ้ย เราไปแล้ว Please wait for animal to load into the bio โอเค คือตอนนี้คือ สัตว์เราอะโดน ลาวาปะทุใส่ไปหมดเลยด้วยทุกคน ก็เลยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเห็นปะภัยธรรมชาติอะแก เขาเลยต้องรอสัตว์โหลดใหม่ น่าสงสาร อุ๊ย อันนี้ เป็นงูอีกชนิดหนึ่งนะทุกคน ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นงูเนี่ยแหละ อุ๊ย แล้วเขาดุด้วยนะ เขากัดนะเนี่ยน่ะเขากัด ใช่ เขากัด เขาตาม อุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่เราถ่ายรูปจากตรงพระอาทิตย์ขึ้นเลยเหรอเนี่ย เรานี่ค่อนข้างที่จะทำ อุ้ย อย่าบอกนะว่านี่แหละ คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ อ้ายดินโก้คืออะไร ดินโก้นี่น่าจะเป็นหมาในป่ะทุกคน นี่เลยเป็นตัวใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่าน้องดินโก้ ตัวดินโก้เนี่ยเขามีแนวโน้มว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องอนุรักษ์เขาไว้ ไม่ต้องอาจจะต้องอ่ะ เราต้องอนุรักษ์เขาไว้นะทุกคน เป็นยังไงล่ะ เล่นเกมไปแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยจากพี่ปางนะคะ อุ้ยเจ้าโคอาล่า พี่จะหาโคอาล่าให้เจอ นี่โคอาล่า เขาบอกว่าโคอาล่าเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่น่ารัก ส่วนใหญ่คนเขาก็จะเรียกน้องว่าหมีต้นไม้นะคะ หรือว่าหมีโคอาล่านั่นเองค่ะ นี่เหมือนพี่แป้งจะเจอแล้วค่ะทุกคน ตัวที่เรากำลังตามหาอยู่นี่เลย Thorny Devil นะคะ อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย หน้าตาของเขาเหมือนกับแบบ เหมือนกิ้งก่าที่ผสมกับมังกร โอ้น่ากลัว อุ๊ย พี่ต้องเอาตัวนี้ไปรักษาไหมนะอ๋อไม่ได้ป่วยเนาะ โอเค ถ่ายรูปไปแล้วค่ะ เก็บรูปไปเรียบร้อย อะไรเราก็เจอสัตว์อนุรักษ์เยอะแยะไปหมดเลยในศูนย์อนุรักษ์นี้ ถ่ายรูปก็คือเพลินเกิน ยิ่งเราเอาสัตว์ที่ป่วยนะคะ มาดูแลมากเท่าไหนเนี่ย เลเวลของเราก็จะเพิ่มขึ้นได้เร็วเท่านั้นด้วยนะทุกคน นี่พี่ปังก็เอาโคอาล่ามารักษานะคะ แล้วก็เอาเจ้างูอินแลนด์มารักษาด้วยเหมือนกันนะ โอ้ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจะได้กลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว เห็นไหมตอนแรกหน้าบึ้งตอนนี้ยิ้มละ นี่ตอนนี้ก็ยิ้มละ แถมเวลาเอามาเข้ามาในศูนย์รักษาเนี่ยเขาไม่กัดด้วยนะทุกคน เหมือนไม่มีแรงอะ <laughs> ไม่มีแรงที่จะกัดแล้วละสิ อ๋อเป็นยังไงล่ะ หายแล้วเดี๋ยวฉันจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะ หรือเธออยากอยู่กับฉันล่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้คืนสู่ธรรมชาติดีกว่า จะได้ไปขยายพันธุ์ นี่ ยิ่งเราปล่อยนะคะ เราก็จะได้เป็น EXP แล้วก็เป็นเงินเพิ่มขึ้น อย่างนี้เลย อุ๊ย เจอแล้ว และนี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะทุกคนที่เราจะต้องตามหานะคะ น้องชื่อว่า Central Rock Rat นั่นเองค่ะ อุ๊ย วันนี้นี่คือหาได้แบบรุยแบบจวดจวด ซึ่งแบบนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามานั่งดูดีๆเนี่ย ตรง Fun Facts นะคะ ในแต่ละตัวเนี่ย เขาก็จะมี Fun Facts มาบอกเราด้วยนะ นี่อย่างเช่นเจ้าตัวของ Bearded Dragon เนี่ย เขาก็บอกว่า Fun Facts can run only two legs เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้แค่2ขาเท่านั้น เอ้ย ยังไง 2ขาคือยังไง อย่างน้องอีมูเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้านกอีมูนะเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งมากๆเลย ซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่รู้ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นแบบนี้เนี่ย เราก็จะได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวพี่ปานจะแทรกภาพเข้าไปให้ด้วยนะน้องก็จะได้แบบมีความรู้ได้เพิ่มขึ้น ทาดาและนี่ก็จะเป็นสัตว์ทั้งหมด 14 ตัวที่เราหาได้ในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้หายาก เพราะว่าเราก็ค่อยๆหาไปไง แถมสนุกมากด้วยฟังชอบ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปังคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบแบบนี้นะ หรืออยากให้พี่ปังเล่นเกมแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปังคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย